สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามากับเซียน ปราบเห็ด เก็บผลไม้ไปด้วย เก็บเห็ดไปด้วยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ฝนตกเราก็ไม่เกี่ยงเราก็ไม่กลัวจ้ะเพราะว่าเรา สายลุย <laughs> สายเสมอ เจอ ขาใหญ่ได้น้ำหนักขาใหญ่
นี่ไงเพื่อน
เต็มเต็มเลยเหรอ
เหยียบเอง ไม่ต้องกลัวเพื่อนเหยียบ เนื้อเหยียบเอง เพื่อนบอก
อะไรนะได้ยินด้วยแว่ว อะไรนะพูดใหม่ดิได้ยินด้วยแว่ว
<laughs> มึงไม่ต้องกลัวเพื่อนไปเหยียบหรอกกูเหยียบเองดูขา
โอ้ดูนั่นเห็นไหมข้างหน้าอีก
เห็นจ้ะเพื่อนนู่นเพื่อนตั้งไว้กลัวเพื่อนไป
เอา ไม่ไปมาถ่ายคลิปตรงนี้ก่อน
โอเค โอ้ย
โอ้ขาใหญ่ว่ะ
ขาใหญ่ปะใหญ่เหมือนขาคนเก็บเลยปะ
นั่น นิดเดียว
เขี่ยดูไหม
เก็บให้หมด
เนี่ยเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวนะนี่
ไหน โอ้สวยอ่ะ
เพื่อนตาดีเห็นไหม
สวยมากเลย
นี่วันนี้เพื่อนจะทำให้ดีหน่อยนะพยายามนะ
พยายาม
แต่เพื่อนเร่งรีบทุก สถานการณ์นะมีคนมาตัดเอาไปแล้วแก
ไหน
เนี่ย
ขาเหรอ ก็
ดอกใหญ่
เขาเอาแต่ดอกใหญ่ๆแสดงว่าคนฟินแลนด์
ใช่
ถ้าพวกเรานะ
ให้พวกเราเอาแต่ดอกเล็กๆแสดงว่าคนไทย
เอาทุกอย่าง เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
เห็นไหมกลัวเพื่อนมาไงก็ต้องอันนี้ไม่ใช่กวนเพื่อนมาเก็บนะกลัวเพื่อนมาเหยียบ
<laughs>
ไม่ได้ห่วงเพื่อนนะ
ห่วงเห็ด
ห่วงเห็ด กำลังขึ้นเนาะ
เขาจงไว้ให้เราเขากลัวเรามาไม่ทัน ไม่ใช่อะไรหรอก
เอาหมวกเอามาแล้วไว้ในรถ สวัสดี
<laughs> ฝนมาแล้ว
เอาแล้วเพื่อนแล้วเขี่ยทำไมไม่เอาดอกใหญ่
ไหน
มันก็ใหญ่อยู่นะ
เราไม่ได้เขี่ยนี่ตอนนั้น คุถังนี่ไม่ยอมตามตูดคนเลย
ที่หลังผูกไว้กับเอว
<laughs> หุกได้นะหุกแล้ว
โอ้กำลังโตอยู่ นี่กำลังโต
โอ้ดอกใหญ่อะ
อุ้ยเพื่อน
เห็นแล้ว
เหรอ กลัวเพื่อนเหยียบ
ไม่เห็น โอ้ดอกเดี๋ยวค่อยค่อยค่อย
เห็นดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ยมีอีกนะข้างล่างมีอีกมีอีกมีอีก ตายแล้ว โอ้โหเพื่อน
ได้น้ำหนักดีมากเลย เขาจะสู้ราคาเราไหม
ไม่สู้
เนี่ยกลัวเพื่อนไหม
กลัวเพื่อนเหยียบ ไม่กลัวเพื่อนเอานะกลัวเพื่อนเหยียบ เพื่อนก็อยากมีส่วนร่วมนะ
เอาก็อยากเก็บนะ
<laughs> หน้าที่ทำงานไป
ฝนตกยังจะถ่ายคลิปกันอีกเหรอ ว่านา ไม่รู้
หลานถาม
หลานถามไม่รู้ซะแล้ว มากับใครผีบ้าก็พอกัน
มันเห็นเราเอากับข้าวใส่ไว้เองรู้ทุกที่ทุกมุม
ปลูกเอง
มันค่อยๆมันเห็ดมันกรอบมากเลยแก กรอบแล้วก็สวย
ได้
ถ้ามันอยู่ไกลเรามันไม่
โอ้
แถวตูดแกก็มีนะแก
ยพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องพี่น้องหลายแท้ๆโอ้ยอุ้ยสวยอ่ะ สวย
ทางตูดแกก็มีนะ
สวย
เราไปเอาตรงนี้กัน
ถ่ายรูปก่อนนะแป๊บนึง หลังจากถ่ายโชว์แล้วเราก็เก็บ
ชู
ความสวย มีรถมาครับ ยินเสียงรถครับ
จอดตามตูดเราด้วย
เหรอ
เออ
ทันไหมทีเนี้ย
มาจอดตามตูดเราจริงๆ ไม่ใช่รถคันเมื่อกี้เหรอ
ไม่หรอ
เมื่อคันเมื่อกี้สีดำอันนี้ก็ดำนะ เห็นรถเราจอด
เปิดไฟ เปิดไฟสูง แล้วแกเลื่อนรถ
จริงเหรอ
ไม่หรอ ไม่เห็นคนลงมา ปัดปัด อยาก
รถนะ
ฮะ
ขับรถแล้ว มันขึ้นเนี่ย ไม่ใช่นี่เหรอที่เคยด่าเรา มันเป็นที่เหรอจริงๆ
เต็ม เหรอ เห็นดอกเล็กๆมันก็เลยมาทางนี้ เล็กก็เอาแหละ มันกำลังได้ราคา
คนนี้นะ จะไม่เกี่ยวกั
ช่วงเห็ดกำลังออก ดอกเล็กดอกน้อยเราเอาให้หมดจ้ะ เพราะว่าราคามันอยู่ ถ้าเกิดว่ามันออกหลายมากๆ ราคามันตกเองก็จะไม่ได้เงินจ้ะ เองต้องเก็บ กลุ่มดอกน้อย ถ้ามันดอกใหญ่ก็จะดีนะ อย่าฟ้าวมา อย่าฟ้าวมา ขี้อยู่ เพื่อนขี้อยู่ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวมา ขี้อยู่ อย่าฟ้าวมา ต้องไปสนใจมันหรอก ดอกใหญ่
ตัก ตาหนึ่งก็ห่วงเห็ดตาหนึ่งก็ห่วงผลไม้
รู้จะเอาอะไรก่อน
เอาอะไรก่อน
ช่วยเก็บดีกว่าจะได้เร็วขึ้น
เออ ต้องรู้จักทำงานสิเพื่อน
ถ่ายคลิปนะ
ส้มตำวันนี้ถ้าเพื่อนไม่ทำ
ค่าแรงแพงใช่ไหม
ส้มตำนะเพื่อนไม่ขายสดนะส้มตำต้องไปโม้นะ
ตัดไปแล้วตรง
ตัดไปจังไดมาจังไดขางทางแม่นี่นะนี่นะ เดาก็บอกอันนี้ที่เลยนะเฮ้ยเขี่ยดูดิ
มันไม่ได้ออกที่เดิมที่เดียว
มันไม่ได้ออกเฉพาะที่เดิมนะ คุณอย่าไปหวังว่ากบหลุมแล้วมันจะมาที่เดิมตลอดนะคะ กรีดก็กรีดไม่ได้ เจอศัตรูเก่า
เจอศัตรู
มองตาขวาง
มองตาขวางเลยนะ
นั่นแหละไม่ใหญ่นี้แหละเราจำได้ แกชอบเอาถุงมาเก็บ
ไอ้แค่ถุงจะมาห่วงอะไร
ก็ไม่ได้ยังเห็ดนะ ปลานั้นก็ล้นถุงไปอยู่นะ
เจอคนฟินหวงป่าจ้ะ ไม่ใช่แต่คนไทยหวงป่าเลยจ้ะ
เราตักผลไม้เฉยๆนะถึงไม่เลย ลองเห็นก้มเก็บเห็ดดูสิ ทำไมเพื่อน
ขี่อยู่
ไปใกล้ได้ว่าขี่ ไปใกล้ดังนั้นที่ได้ไม่ชอบขี่
มันเล็กจัดขึ้นไม่ได้ โอ้ยมา
ก็คงจะเหมือนเขานะเห็นพวกเราก็คงจะไม่มาแล้ว
เออ ถูกต้อง เขาคงบอกว่าหมั่นไส้อีพวกนี้จัง ทำไรอ้อย อ้อยทำไร ขี้ยูโอ้ ทางนี้ก็ขี้คือกันแหละนะ โอ้มันออกไปทั่วจ้ะปีนี้เนาะ ตรงที่มันไม่เคยออกมันก็ออก เราก็ต้องเดินให้มันทั่วป่าจ้ะ มีเวลาทั้งวัน เขียว ดอกสวยๆ กำลังเกิดใหม่ๆกำลังอ้อๆดอกใหญ่ อยากได้แต่แบบนี้ ถ้างั้นดูอะไรทั้งนั้น เพราะง่าย อุ้ย ตาถั่วบ่ยังดอกยังงาม คือไปเก็บไม่ใหญ่
เขาส่งไว้
เขากลัวเราไม่ได้เห็ดกลับบ้าน
เขาส่งไว้ให้เราเราอุตส่าห์ให้เขาไปก่อนไง แล้ว เราดีกับคนแก่มันก็อย่างนี้แหละแกเอ้ย เราต้องรักคนแก่
อือหือไม่ใช่อือหืออะไรยุงกัดหน้าแล้ว
เราต้องรักคนแก่
สวยมาก ค่ะ ที่เก็บช้าเพราะอะไร เพราะมันเซาะ มันเปาะง่าย
ได้ ในขึ้นยาว
นั่งเฝ้าเฮ็ดอยู่ อย่างหลายเลยนู่นนู่นนู่นดอกน้อยๆ <laughs> ถ้าดอกใหญ่ก็ไม่ทันเขาดอก คนเข้าหลายจ้ะ ไม่ใช่แต่มีแต่เอง อู้ นี่
จะถ่ายอะไรอยู่
ถ่ายคลิปมันเนาะ
เอ้าเลิกคุยแล้วเหรอ
เลิกแล้ว หมุนติวติวเอียงซ้ายหรือเอียงขวาจะตั้งให้
แล้วแต่
เอาละ ดาวฟินแลนด์ได้แต่ว่า คลิปไม่ได้ อุ้ยสวยอ่ะโอ้ย
เดี๋ยว
อุ้ย
จะถ่ายรูป
ดาวมีไว้เบิง อุ้ย
ถ่ายด้วย
ถ่ายรูปด้วย
ถ่ายด้วย
ยุงก็กัดแต่หน้าเจ้าของนะเว้ย เจ็บ โอ้ย โอ้ เสียดาย
มานั่งขี่ก่อนก็ได้ มานั่งคัก มานั่งขี่ก่อนนะ ให้อภัยมานั่งขี่นำกันเร็ว
ๆ เร็วเร็วถ่ายเร็วๆ โอ้ย เซียนมีเรียวด้วยนะคะ เฟซส่วนตัวค่ะ เบื้องหลังการถ่ายทำ
มานั่งขี่นำกันก่อนก็ได้ ให้อภัยอยู่ เดี๋ยวจั่งไปเก็บ อะไรไต่ อะไรไต่หัว
<laughs> เอาวิดีโอมันก็ไม่งามเลยล่ะ
โอ้ ก็มันมีแมวไต่หัว
ถ่ายไหม
ถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่ทำยังไง
กดออก
กดออกไง
สต็อป กดกลับ แก้ไขหน่อย กดออกหน่อย ออกไหม
แก้ไขอะไร
ไม่ต้องแก้ไข กดออกเลย
กดออกนี่นะ
กดออก ถ่ายใหม่ เลี้ยวใหม่
หลังมันก็ค้างคือยกเลิก
กดยกเลิก กดยกออก ถ่ายไม่ได้จักทีจ้ะ ยุงกัดหน้า
ไปทางไหนก็บ่ได้ผู้เฒ่าตัว
โอ้ย ข้อความ
ตามคนมาแล้ว โอ้ ยูทูบอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ย ลูกข่อยนี่มันบาง ที่ไปแทรกอันยูทูบเบอร์ทูเบอร์อิหยังมาให้แม่นะ ไม่ได้ไป เดี๋ยวข้ามไปหน่อยนึงเนาะ
เอ้า ตดเสกระตดให้เพื่อนดมไหม
ไม่ได้หรอก ตดไล่มัน มันยังไม่ไปเลย ถ้ามันขึ้นมาแบบตั้งกว่านี้อะ ไม่ทันหรอก เราต้องเอาแบบอยู่ใน
อยู่ในหญ้า
หญ้าอย่างนี้แหละ
ในหุบเขา เราไปดูเห็ดผึ้งกันไหม
ที่ไหน
กระป่านั่นไงที่เราผ่านไปลูกตะสั่วหน่อย
อ๋อ ไปได้
ผ่านไปตั้งหน่อยหนึ่ง
3 ทุ่มได้ไหมวันนี้เพื่อน
แล้วแต่ กุญแจมาด้วยนะ กุญแจบ้าน <laughs> กลัวเข้าบ้านไม่ได้
เขาจะบ่นไหมเพื่อน พาเพื่อนมาคักมาแน่ ใช้แรงงาน
เธอกลับบ้านมืดนะพะนะ อุ้ย ฉันไม่ได้มืดเด้ สว่างโล่อยู่นั้นน่ะ <laughs> พระอาทิตย์ 3 ทุ่ม
ทรมานเพื่อนไง
เก็บกองไว้ก่อน
แบบแกล้งไม่ได้ยินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ลองถามแกก่อน
ฮะ อืม
ว่าให้เราแกไปป่านั้น ป่าที่เราเก็บน่ะ มันได้อยู่
เพื่อนเหยียบมันไปทำไมหมาเดินนี้ไม่กลัวเบื่อเพื่อนไปด้วย เหยียบหัวเห็ดไว้
เหยียบหัวให้น่ะ
ป่าไหนนะป่าไหนนะ
ป่าแกหลงอ่ะ มันพอได้อยู่
ไม่คือถ้าเกิดมันไปกับแกแล้วเราก็จะเอามาทิ้งไว้เราไปทำงานไง
ถามแกก่อน
นั่นแหละแต่ถ้าแกนั่นก็ไม่ต้องถาม <laughs> ถ้าแกอนุญาตแล้วค่อยว่ากัน
เอ๊ะมันเอามาแย่ขาอะไรกันหนู
มันจะทับเห็ดเขาเนี่ย
เออจะมาแย่งทำไมเด้อ
<laughs>
จะทับให้ก็เลย
ทับให้เลย
คิดว่าสองเท่าไปแล้ว
ไปอ่ะ
ยังเก็บมุ่นอุ้ยปุ้ยทางนี้อยู่
ไปอ่ะ
ไม่เห็นนะ
เคลียร์ก่อนสิเพื่อน
ไม่
เนี่ย อะไรมันไต่หัวไหม
ยุง
เออ แล้วก็ระแวง มีที่
อุ้ยสวย เฮ้ย
บอกเพื่อนผิดทาง
อู้ทางนู้นงาม ห้ามข้ามฟังมาเด้อ
โอ้ทางนั้นงามกว่าข้ามไม่ได้หรอกเพื่อน
มามาเดี๋ยวเหยียบหัวไปรอ
โอ้ทิ้งว่าไปที่ตัก ตักข้างโน้น
เหยียบหัวไปรอเด้อ มีคนเปิดพระอบแถวนี้นะ
เนี่ย ข้างโน้น ไป ก็สองเท่านั่นแหละเรามาถึงข้างเขา ไปฟังไว้ก่อนข้างนอก มีเห็ดไปด้วยอย่าเหยียบเห็ดไปด้วย
สวยๆย้ายงานแล้วเหรอ แกย้ายงานแล้ว โอ้ยดู เปิดมาสวย
โอ้รอตัดขาไปใหม่ๆเลยสองเท่า เลือกคงจะเลือกเอาเนาะ
คนแก่มองไม่เห็นหมดหรอ
ถึงบอกให้มันไปก่อนให้โอกาส มันซ้อมใหญ่ไป
ให้เขาเต็มถุงแล้วเขาก็กลับ เราเต็มตา ตาเราเยอะ
ได้ไม่พอเต็มคุก
ตาเราเยอะไม่กลัว
แต่ต้องเต็มรถรถเราใหญ่ มันบอกเอารถมาขนกันว่าสั้นจมให้เรานะ
ไม่เอารถมาขนแต่จักรยานมึงไงอย่าบ้า พูดอะไรไม่คิด
มันขนไปหมดก่อน แกอาฆาตแค้น
<laughs> ชวนเพื่อนคุยนึกได้มันข้ามฝั่งมันไม่
หลอกเพื่อนไง
มันชวนคุยได้ไงมันข้ามฝั่งมาเสยบอกว่าอย่าข้ามมา
เอาก็ฝั่งเพื่อนมันมีนิดเดียวไง กลัวเพื่อนเก็บไม่เสร็จไงกลัวเพื่อนเหนื่อยไง
เพิ่งนึกออกว่าเขามาขโมยของเรา มาพูด มาคุยเขาเสยแหม <laughs> มันชวนเขาคุยตั้งแม่งตั้งแม่งเลยเด้
ข้ามฝั่งเข้าไปอีกกว่าดิ เพื่อนทำเนียนไงไม่เห็นเหรอ เพื่อนเนียนนะจะบอกให้ อะไรนะ
เซียนก็เอาหลายๆอย่างจ้ะแล้วก็เฮ็ดก็ได้เท่านี้จ้ะได้หลายอยู่เด้อเดี๋ยวก็จะแบ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะ
ไปดูในคุกไปดูในคุก
อู้ในคุกกันนี่ โอ้ยเกือบเต็มคุ
ไปดูของเซียนก่อนทั้งตัดผลไม้
ป๊าด ของเซียนนะนี่ มือตักผลไม้ด้วยตักผลไม้ยังไม่ได้เต็มกระปุกเลย <laughs> คลิปนี้ลาก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวต่อกันคลิปใหม่บ๊ายบาย